สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับ อยู่กับพ่อน้องคุนคือเก่าครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนได้ไอ้เอาะมันปูครับ เอาะมันปูใส่กระดองเนาะ ใส่กระดองปูนะครับ แล้วก็ผมตำแจ่วเครื่องครับ แจ่วพริก ไอ้พริกป่นครับ แจ่วพริกป่นมากินกับลวกผักนำเนาะ ลวกผักกะผักกาดหินครับ <laughs> มีผักไอ้อะไรวะ อย่างนะ <laughs> ลวกครับ บักอย่างนี้แหละ <laughs> แล้วก็มีก้ามปูนะครับ มีก้ามปู มีดองปู เอาะมันนะ เอาะมันใส่ครับ แล้วก็มานึ่งหอมๆครับพี่น้อง แล้วผมก็ได้ตั๊กแตนทอดติดมานำครับ มากินข้าวพ่อน้องคุนครับพี่น้อง มากินข้าวเช้า เวลาเก่าเวลาเดิมคือเก่าแล้วครับ ข้าวเช้าครับ พ่อน้องคุนก็ได้อีปูเนาะมาฝาก <laughs> มาครับ มาแซ่บนำพ่อน้องคุนครับ ข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง มาลุย ลุยเลยครับ พ่อน้องคุนจะเอาแจ่วก่อนครับ แจ่วแซ่บๆครับพี่น้อง พ่อน้องคุนตำเองครับ แจ่วลวกผัก มะเขือโวบ่เอิ้น เออ ผิดพอแล้ว เขือโว แล้วก็นึ่งผักดอกกาดดอกครับ ตุ้ยมันครับ มันปูครับ ไปหาเองครับ หาเอง แล้วก็ให้ย่าเฮ็ดให้สู่กินครับ ย่าอยู่บ้าน บ้านผือพุ้นละ <laughs> ลงทุนไปเฮ็ดเอง แซ่บครับ หอมพี่น้อง บ้า วันนี้ แต่มันๆเลยพี่น้อง จังหอมเนาะ ดอกใหญ่ๆ มานะพี่น้อง เออ พี่น้อง มาครับ หอมครับพี่น้อง มีแต่มันเนี่ยครับเนี่ย พอคนแกะ ปวดมือเนาะ บ่ โอ้ย มันนำ <coughs> เต็มปากเต็มคำ เข้าน้อยๆ ง่ายหลายมันเข้ากระดองไว้ <laughs> น้อง มาครับ แซ่บกว่าพ่อน้องคุนคือเก่าอะ <laughs> ถั่วพูก็ได้มาครับ ลืมตั๊กแตนเลย แจ่วปลาแดก ปลาแดกโตพี่น้อง <laughs> จ่งสองดองไว้ให้เอฟซีข้างบ้านกันนะ <laughs> เดี๋ยวว่าพ่อน้องคุนตั๋ว โอ้ แซ่บครับพี่น้อง เห็นผมกินแล้วนี่ เดี๋ยวย่างมาหาครับ เอฟซี <laughs> โอ้ เหลือบ่เนาะ อยากซิมนำมา <laughs> อยู่ใกล้ๆกัน โดนๆกินเทื่อนะพี่น้อง หากินยาก พ่อน้องคุนเฮ็ดได้ส่ำนี้ครับ จ่งสองดองไว้ให้เอฟซีไงเพิ่น <laughs> ก็ขอบคุณ บ่ฮอดทางกลางทางไกลก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้ได้ลองได้ชิมนำกันทุกคนนะครับ เมนูแซ่บๆก็อยากให้ได้ลองได้ชิมนำเนาะ แต่ก็แซ่บทุกอย่างแหละเนาะ แต่อันนี้มันหายากครับ หากินยาก ก็เลยอยาก โอ้ย ลองมัน ก้ามครับ คุณเอาก้ามมานำ คุณเตรียมพร้อมอยู่ <laughs> ย่านมันกัดไว้ แพ้แข้ว บ่ได้อะ แตกเบิดเนี่ย มันกินยังไงเนี่ย เนื้อเนี่ย เนื้อก้ามปู โอ้ กินยากพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ต้องไปนั่งกินอยู่บ้าน ใจเย็นๆ เนาะพี่น้อง ก้าม <laughs> กินยาก โอ้ย <coughs> อิ่มพี่น้อง โอ้ แซ่บครับพี่น้อง มันหอมๆ นี่สิเหลือไว้ไปฝากเอฟซีอยู่พุ้นอยู่ใกล้ๆ กันก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวย่างมาเล่นมาหยอก โอ้ เบิดแล้วบ่น้อ แนวเป็นตาแซ่บ <laughs> ก็ได้ไว้ชิมครับสองอัน อันนี้ก็ ถ้าเพิ่นแหนก็อย่าไว้ให้เพิ่นนั่นล่ะเนี่ย <laughs> ก็โอเคครับ พ่อน้องคุณก็ขอขอบคุณคือเก่าครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุณเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับ เป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุณ สิได้หาเมนูใหม่ๆ คลิปใหม่ๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับเมนูมื้อนี้ก็แนวของกินยาก หากินยากครับ พ่อน้องคุณไปลงทุน เอาเบ็ดไปใส่นะครับ เอาพวกโครงไก่ไปล่อเอาครับ ไปล่อให้มันมานะครับ ก็เก็บเอาตามไฮ่นาตามคลองครับ พ่อน้องคุณก็ได้มาประมาณนี้ครับ เฮ็ดก็ได้ส่ำนี้ครับ เฮ็ดมากิน ก็อยากแซ่บครับ ก็อยากฝากจากทางกงทางลูกเอฟซีทางไกลก็อยากให้ฮู้เนาะ <laughs> อยากให้ได้ชิมนำอยู่ครับ แต่มันก็อยู่ไกลเนาะ แต่ก็เข้ามารับชมก็ขอบพระคุณหลายๆ ครับ <laughs> ที่มาเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุณเนาะ สำหรับมื้อนี้พ่อน้องคุณก็ได้เวลาละ สิขอตัวขอลาไปสู่งานคือเก่าครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ